ตรงนี้ตรงนี้
ว้าว อ้วนดูอะไรอ่ะ
ดูปูดิไม่อยากกินปู
แล้วจะไปหาซื้อที่ไหนเวลานี้
อืม ไปเดี๋ยวเขาพาไป
ไปไหน
หาปู ที่การทำนะครับ ให้ให้แกะ ออก นี่ ทำแค่นี้เอง ยื่นมาให้มันยาวๆตรงๆอืมแล้วข้อก็ ไว้ก็ ใช้แค่นี้ทำแค่นี้แหละ อืม ให้มันยาวๆเข้าไป
ใช่ไหมมันมีหาดไว้กี่อย่างไหมผม หาดไว้ว่าตอนมีน้ำ
มีน้ำก็ใช้เหยื่อหย่อนลงไปในรูอะแล้วก็ออกมากิน
แล้วตอนไม่มีน้ำห่างไง
เอามือล้วงเอา เหล็กเกี่ยวก็ได้
อันนี้ก็ได้ใช่ไหม ไม้แขวนเสื้อ
ไม้แขวนเสื้อแบบไทยประดิษฐ์
แต่ประดิษฐ์
อืม
เหล็กไม่มีนะครับเปิดฟังนี่ไม้แขวนเสื้อที่บ้าน
ครับผม ใครสนใจนะครับ ติดต่อมาเลย กับเจ้าของช่อง
มีขาย
ไม่ใช่ หมายถึงมาหาปู
อ๋อ เนี่ยเดี๋ยวเข้ามา ไปหาปูกันนะครับ ไอ้ใบ
ปู ไอ้ใบลักษณะเป็นยังไงครับพี่
เออ ไอ้กล้ามโตสองกล้าม
ปูดำๆนะ
อ่าดำดำน้ำตาลน้ำตาล
เดี๋ยว ผมก็ไม่เคยเห็นเหมือนกันเดี๋ยวเราไปดูกัน
เดี๋ยวเราไปดูกัน ว่าจะได้ไหม
รอด้วย
แต่ แบบนี้แหละครับแต่ว่าไข่มันจะใหญ่กว่านี้ นี่กล้ามมันหลุด นี่ครับปูทั้งนั้น เป็นตัวเล็กๆนะครับ นะ เห็นไหม
ไม่เห็น
น่าจะตายแล้วนะ ว้าย ตายแล้ว
โอ้
แต่พี่ล้วงไหมพี่อันนี้ พี่ทำการล้วงปู เออเนี่ยแหละ คือปูอะไร ปูเพียบเลย ปูเพียบเลยไอ้ใบเพียบเลย ไอ้ใบเพียบเลย
ไม่เล็กนี่ว่าพี่ไหน
ไม่เล็ก
ไม่เล็กไม่เล็กไม่เล็ก
มาแล้วครับ ดูไหม
ตัวมันหนีบ
ภูมิเห็นตรงนี้ปะตรงนี้มีอีกตัวหนึ่ง
ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้
ว้า ว
นี่ แล้วอะไรใส่เนี่ย
มันนึงไม่ไม่โฟกัสเออ
นี่เลย
ว่าไหมไม่โฟกัสวะอ๋อ
อืมนี่
เอาใส่ดิพี่นายถือดิ โอ้โห
โอ้
เต็มเลย
กำลังหนานั่งจับไปแม่งไปซากเลย
เนี่ย เหตุการณ์
อะไร
เอาน้ำลงอีกหน่อยนะครับ
ระหว่างนี้ก็ ตกปลาไปบางทาง
รอน้ำลง
รอน้ำลง
เอาเรื่องระหว่างรอน้ำลงนะครับ นี่ ปลาทรายตัวใหญ่
พี่เหรอเออ
น้ำเริ่มลงแล้ว เห็นไหม ไม่รู้จะได้หรือเปล่านะครับ แต่ว่าได้มาแล้วครับหนึ่งตัว ตรงน้ำลงสุดๆนะครับถึงจะได้ถึงจะเห็นตัวปูนะครับมันอยู่ตามซอกหินอย่างเงี้ย
ตอนนี้เราก็ทำการอะไรแล้วครับ หาปูใช่ไหมครับ
ปู
นี่
ปลามาทุกวันเป็นไง
เย้ได้ปลาครับเหยื่อล่อครับชนิดดี
ไม่งั้นจะปลาทิ้งไปก่อน เห็นไม่มีล็อกให้ให้งมเลย ปิดหมดแล้วหินนะ
นี่นี่หินฝั่งนี้
ไม่ปูเลย
มีแต่หอยนะครับ ตอนนี้แล้วก็เพียงแล้วก็หินนะครับ หลายครับน้ำก็เรียนแบบนะครับ
เอ๊ะ เห็นปะ รู้เรื่อง
ไปแล้ว ไปแล้ว
ไม่แน่ใจ น่าจะ
ไปแล้ว
น่าจะ
ตัวใหญ่ไหมอ่ะ
พอได้อยู่
อุ๊ยพี่นาย
อืม
อุ๊ยอุ๊ยอุ๊ย ไปแล้ววะ ปูละ
ลำบากนะ
ปูละ
อ้าว มันหนีบหนูอะ
อืมดูดิ ตาดิ
ไอตัวมันไหนแล้ววะ
ตัวมองมาดิเนี่ยมันนี่มีเลย
มันดุเว้ย ไปหมดเลยเว้ย ตัวนี้มันของจริง
อย่างเงี้ย
นี่นะปูที่มันหนีบชอบหนีบอ่ะ
อืม
อุ้ยมันอุดหมดเลยวะพี่นาย
อืม
หลุดหมดเลยวะ
อืม
อุ้ย หลุดหมดเลย
ปูอะไรอะ
เออไอเนี่ยไอไวอะที่มันหนีบอะ
ต้มได้ไหม
อร่อย แกกินแหละ
เอ้ยใช่ดิ
เนี่ยที่มันหนีบอะเป็นไงล่ะเขาแกเชื่ออย่างว่ามันหนีบอะ
อืมใส่กล้ามอืม นี่นะครับปู
เจ็บไหม
อุ้ย อืม แสม แต่ตัวนี้เขาไม่กินกัน เหมือนจะมี นาย
เอาว่ะนี่ จัดเลยหนู ต้มกิน
แล้วหนูดูยังไงว่ามันมีอ่ะ
ล้วงตุ่มๆไปอ่ะ
อืม
ตัวนี้ตัวนี้
ฮะ ตัวอะไร
หลังหินโอ้
ตัวอะไร
ไอ้ใบไง
ไหน
นั่นไงหลังหินนี่แหละที่มือมันจะทำ
ใช่เหรอ
เออ
ระวังนะ
เห็นเหรอ ตัวใหญ่ไหม
ว้าว นี่ตัวนะ เออ โคตรใหญ่
เอาไม้แขวนเสื้อมาทำอะไรนี่
<laughs> มีหอยงั้นนะครับหอยแมงภู่
มาเลย ตัวแรกก็ ไหนไหน
เฮ้ยเดี๋ยว
ถ้าเจอก็เจออย่างนี้แหละ
ถ่ายดิ มวนเห็นปะ เห็นปะ
เห็นแล้วเห็นแล้ว
ซูมเข้าซูม
คุณเห็นปะ
เนี่ย
แล้วเข้าไปถ่ายใกล้ๆนั้น เนี่ยเห็นปะ อืมหืมตัวยังใหญ่เลย มันจะอยู่บนนี้แหละ อืมใหญ่จริง
เออ
ดูดิใหญ่จริงเห็นปะ เห็นปะ
สวัสดีค่ะ อุ๊ย
มันต้องระวังมันต้องระวัง
อย่า อย่าจับหนู
เพราะว่าเนี่ยต้องจับแบบปูเนี่ย ตอนวิธีจับเนี่ยจับวิธีจับปูนะครับแบบนี้ ต้องจับแบบนี้เท่านั้นนะครับ
ลองเก็บ เก็บกล้ามใช่ไหม
ไม่งั้นจับผิดท่าเรียบร้อย
เห็นไหมอยู่หน้ารูอย่างนี้แหละตัว
โอ้โห
เนี่ยเห็นปะข้างในอ่ะ
ตาดีจังเลย
เห็นปะ
ไหน
ข้างในรูนี้เลยอ่ะ เห็นไหนเนี่ยรูเนี่ยเห็นปะในรูนั้นอ่ะเห็นปะนะที่มีขา
ไม่วะ
แล้วไม้ผมไปไหนแล้ววะ
มีความสามารถไหมเกี่ยวได้เลย
มันไม่อยู่มันชอบอยู่นิ่งเนี่ยมันมาแล้ว
เอาได้ไปตรงนี้
ข้างล่างเป็นหินด้วยอ่ะ
ไหนก็จับ
ไม่น่าได้
มันมาจากทางอื่นแล้วนะ
ไม่ก็อาจจะมาตอนน้ำยังไม่ลงอ่ะ
ฮะ
ไม่รูปเหมือนเนี่ยอืม
ไปตามแม่มึงมา
โอ้
ไปตามแม่มา
ปล่อยไหม
ดูอะไรอ่ะ
ยืนตรง
อีกแล้วเจอไอ้ตัวนี้อีกแล้ว เฮ้ยตัวอะไร งงครับ มันยังเร็วอ่ะ
พอมันอยู่ในน้ำอะเนาะ
มันน่ะเร็ว
มึงได้อยู่หรอ
หนาว หนีบตีน
สวัสดี
เอาจริงๆอยู่ที่ตีนเลยครูไม่หนีบตีนเลย อุ้ยของจริงนะ
เอาดิ
มันวิ่งวนกลับหรือเปล่าแม่ โห
ตัว
โหไปว่าวิ่งเร็วด้วย
ฝั่งนู้นไม่ไม่พาไปห้ามฝั่งนู้น
นาย
อืม
เจอตัวไว้
อยู่ยังไหม
ไม่ใหญ่หรอก
ยายยาย
ยังยังยัง
หนูอย่าโยนใส่หน้าพี่นะ แบบเมื่อกี้
นิ่มๆไป
มันชอบทำตัวให้มันแข็งๆอ่ะ ลูก เขาแล้ว
อ๋อมาแล้วจ้าความสามารถ มาจากพยายาม
อ่า
มันพยายามจะงับ
จับปูเก่งนะเนี่ย
นะครับหนีบหมายออกมาเลย
สูงเว้ย
โอ้ยได้ใช้แล้ว
เออ
โอ้
พอได้ใจ
ออกมาแล้ว
ต้องเน่งต้องเน่ง
อืมคุณรู้
เออ
โอ้
อ้วน
ไหนวะ ยังไม่เห็นเลย
อะไรรูเดียวรูเดียวด้วยอะ รูแค่เนี้ย
เข้าไปแล้ว
เรียบร้อยไหมได้กินไหม โอ้โห ลึกเลย
ไปแล้ว
พอเลยเจอกันในตัวเนี้ย ไปว่ากันใหม่
ไปแล้ว
ไม่เห็นตัว
แยกทีมไป หาปูหาปลา
อืม
ทำกับข้าว
ยังไงครับ นี่ ผลประกอบการของ ชุดปฏิบัติการล่าปลา ยังไง
ข้างปลาตัวใหญ่
อืมฟองปลาตัวใหญ่ด้วย
อันนี้ปลาอะไรปลาแป้นเหรอ
ไม่ใช่ โอ้
อุ้ยมาตรงนี้ได้ไหม
เจอตัวมั้ง
ไม่ได้ อ๋อ
ยังไง
เพราะนายมีพี่โป่ง
โชว์ โชว์ปลา
นายมีศรัทธา
ขอแค่ฝันให้ไกล
เข้าไป
ใช่ไหม
ดูที่จุด
อะไรเนี่ย
ข้ามปูหลุดนะปูเน่าปูเน่าเป็นปูเน่า
อืม
เออ
มากลับไปทำกับข้าวดีกว่า
ฆาตกรรม ครับบันทึกชีวิตวันนี้นะครับก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับวันนี้ดูผลประกอบการนะครับปูปลาเต็มเลย
ครับ
เดี๋ยวไปทำกับข้าวกัน
ที่นี่เขาเต่านะครับ
ครับฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะครับเพื่อเป็นขวัญกำลังใจให้พวกเรานะครับชาวบันทึกชีวิต
เจอกัน เจอกันคลิปหน้าบ๊ายบาย
ไม่เยอะหรอก ดึงมาตูดดึงมาตูด
ไป
สุกแล้วมั้งหมูยัง
เพื่อนเพื่อนมาแล้วมั้ง
เนี่ยดูดิมันเป็นยังไงตัวเหี้ย
นี่ตัวใหญ่
เนื้อมาอร่อยปะ
มันไม่อร่อยไม้เฉยได้ตัวทิ้งเลย
นี่เด็ก
อืมกล้ามเดียว
ก็เขากินกล้ามกล้ามอร่อย
กินกล้ามอย่างเดียว
เนื้อมันไม่มี ก็หักกล้ามโยนทิ้ง เอากล้ามไม้เฉย
นี่กล้ามเอาตรง
สี่ห้าชั่วโมงนี่กินแต่กล้ามมันนะ
ใช่ปูที่นั่นแหละครับเนื้อไม่มี
วันวันนี้เวลาอันนี้ไม่ได้ไงน้ำไม่ได้
ผลประกอบการที่ดี
วูแม่ฉันต้องได้กินปู ไป ข้าวไปเด็กข้าว
ก็เต็มจาน
ข้าวข้าว
ไม่หอมอ่ะ
เอาเอาเอาช่วยกันตักข้าวเอา
มันเหมือนปูนิ่มเลยนี่
แข็งโป๊ก
มาครับพี่น้อง กินข้าวกันครับนี่ปูเมนูหลัก ไม่รู้มีเนื้อเปล่า
มันหาย
นี่นะครับวิธีการแกะ กินปู
อืม
เจ้าใบ
ดูเนื้อ
โอ้โหดูเนื้อดูเนื้อ
อืม โอ้ มาเด้อครับพี่น้อง เออมานี่ได้กินปูสมใจอยากอืม อืม
กินสดๆไม่มีเหี้ยอะไร
อืมหวานเลย
เอาดี
อืม อืมนั่งตรงนี้นะอืม
เนี่ย
ถ่ายคลิปแล้ว
เอาแล้วครับอืม
น้ำ น้ำ